อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี นะเนาะทักทาย อ่าหลังยังก่อน แนวทางลาวพัฒนาเพิ่นออกไป ของวันพุธ อ่า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์พี่น้องผู้ใดมีโชคมีหมานบ่นะคะเนาะ อ่า ก็ของหมอดูเพิ่นก็เข้าตัวตัววิ่งนะคะตัววิ่งหนึ่ง อ่า ตัววิ่งหนึ่ง ถ้าผู้ใดติดตามตัวเดียวของพ่อหมอดูก็ แม่น อ่า มาแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้อ่าตามแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูแล้วก็ เจ๊เหงียนนะ ใครที่รออ่า เลขวิ่งของหมอดูมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นแนวทาง อ่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังแรงใจครับ ทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับ หมอดูเพิ่นแล้วก็เจ๊เหงียน อ่า นะ เอาผู้ใดรออยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่าตัวเดียว ตัวเดียวนี่ลงช่องมานี่บางทีอ่าให้มาแล้วก็ แตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะคะตัวเดียวของหมอดูน่าติดตามมาก อ่าหลายท่านหลายคนที่อ่าติดตามก็อาจจะรู้ว่าแนวทางของอ่า ตัววิ่งของเพิ่นนี่แม่นมากเลยนะคะสำหรับหมอดู อ่า สัปดาห์นี้ แตก อีกว่าสำหรับตัววิ่งอ่ายังไม่หลุดนะตั้งแต่ลงช่องมา อ่าให้ว่าถือว่าแม่นอยู่พี่น้องสำหรับอ่าตัววิ่งของเพิ่น สำหรับ บางมือก็ จับคู่แตกนะหมอดูเอาหมอเบิงเพิ่นให้มาแล้วนะให้มาแล้วสำหรับ เป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นวันศุกร์ที่ เจ็ดกุมภาพันธ์สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ลาวหมอดูตัวเดียวนะตัวเดียวฟันสาม อ่าผู้ใด ผู้ใดที่รออยู่ ตัวเดียวฟันไปที่สามนะ สามยังล่ะอ่า แต่ว่าจับคู่เพิ่นนี่ก็จะมี เป็นสูตรเนาะพี่น้องเนาะถ้าอันนี้เป็นเป็นแนวทางของเลขสูตร ก็อาจจะมาประมาณเจ็ดแปดคู่ แต่ว่าอ่าพอพอหมอนี่เพิ่นก็วงให้อยู่พี่น้องวงให้สี่คู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อเอา จดผู้ใดที่ติดตามเล่าหมอดูให้มาแล้วไวมาแล้วนะคะ ห้าศูนย์ห้าเก้า นี่ สี่ศูนย์ หกสองหกสาม เจ็ดสามแปดสาม สี่เก้าเจ็ดสอง มักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง อ่า แต่ว่าสี่เพิ่นก็สิมีคู่เด่นให้คู่เด่นให้เนาะสำหรับอ่าอ่าพ่อหมอเพิ่นนี่อ่าหมอดูนี่เพิ่นก็จะมีห้าเก้า ห้าศูนย์ หกสามกับเจ็ดสาม สี่คู่ สี่หางเด่นๆ แต่ผู้ใดเออข่อยจะตามเบิดทุกคู่ดอกเพราะว่าบางที่เพิ่นก็อ่าแตกนอกวงกลมเหมือนกันพี่น้องนะแตกนอกวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าที่ยังบ่ทันได้หลุดเลยนี่คือตัวเดียว ตั้งแต่เพิ่นลงช่องครับทีมงานมหาเฮงมากเนาะค่ะเนาะตัวเดียวยังยังไม่หลุดนะคะ ยังไปได้เลยยังไปต่อแล้วก็วิ่งดีด้วยนะคะสำหรับ อ่าลาวหมอดู อ่าชัดบ่พี่น้องเอาเดี๋ยวจะ ให้แคปภาพเนาะค่ะเนาะสำหรับ ลาวหมอดู อ่าเตรียมแคปนะเตรียมแคปเห็นไหมนี่ ตัวเดียวสาม ห้าเก้าห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกสองหกสามเจ็ดสาม แปดสาม สี่เก้าเจ็ดสอง แต่ว่า วงไว้สี่คู่เหมือนเดิม อ่าวงไว้สี่คู่คือเก่านะคะเนาะ คือห้าเก้าห้าศูนย์หกสามเจ็ดสามเจ็ดสามสิบห้าอีกพี่น้องเจ็ดสามก็ ก็สวยอยู่นะคะเจ็ดสาม อ่าเอาแค่ภาพเลย เนี่ยอย่าสิว่าว่าเห็นให้ดูก่อนออก แต่ผู้ใดติดตามตัวเดียวนี้ ยังไม่ได้รุดเลยพี่น้องเนี่ยของของลาวหมอดูเพิ่น เอาแคปภาพนะ ชัดไหม วงไว้สี่คู่ สัปดาห์นี้ถ้าสามเขาอีกอะไปว่าแตกทั้งสัปดาห์เลยสำหรับตัวเดียว นะ แตกต่อเนื่อง ผู้ใดตามเลขวิ่งตัวเดียวนะคะคือสาม อาจจะเด่นก็จะหกสามเจ็ดสามเลยพี่น้อง ติดสามเด้ เอา หนึ่งสองสาม แสะไป อ่าไปต่อได้อบัดนี้พี่น้องไปต่อไปต่อของผู้ใดล่ะติ ไปต่อของเจ๊เหงียน เจ๊เหงียนบอกรอบนี้คัดสุดๆคัดมาให้แล้ว <laughs> กำลังอ่า ต่อเติมบ้านอยู่พี่น้องนะกำลังต่อเติม ต่อเติมข้างบ้าน เจ๊เหงียนเพิ่นมีเวลาเฮ็ด สูตรให้อ่าคิดแนวทางให้กับทางช่อง เพิ่นกำลังต่อต่อทางข้างบ้านเพิ่นบอกมื้อนั้นทีมงานเดินทางไป ไปเล่นน้ำเนาะไปเยี่ยม อ่า กำลังเฮ็ดกำลังต่อเติมบ้านอยู่สำหรับเจเงียนเอาขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะเอามาดูด้วยกันสำหรับใครที่รอของเจเงียน จะแตกว่าสำหรับวันศุกร์อ่าหลายท่านหลายคนก็ค่อยตามเจเงียนกับแอดเจี๊ยบเอานะ เจเงียนก็จะมี พิเศษวันศุกร์นี่เพิ่นว่าเพิ่นคิด อ่าชุดสามตัวมาให้ด้วยนะสามตัวมาให้ด้วยถ้ามันไปตามฮอดมองนี่ก็สิมีฮอด ชุดสี่ตัวพุ่นเลยพี่น้องสำหรับเจเหงียนเพิ่นแต่ว่าอันนี้เพิ่นคัดมาให้เนาะเพิ่นคัดมาให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเมืองว่าตรงใจเจ้าของบ่สำหรับอ่าชุดสามตัวของเจเหงียนอ่าฟันให้สองชุดพี่น้อง อ่านะคะฟันให้สองชุด ชุดแรกห้าหกแปด อ่าเห็นบ่ห้าแปดหกขออภัยเซียนเพิ่นจะมักปักหลักเนาะแล้วจะถ้าหลักผิดนี่จะบ่แม่น ใครจะไปจะกลับก็พิจารณาเอานะ ห้าแปดหก อ่าชุดที่สองห้าแปดสามพี่น้องอันนี้ของเจเหงียนมีชุดสามตัวมาให้นำ อ่า แต่ว่าบางทีก็แตกจริงๆนะของเจเหงียนนี่อ่าบางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างในชุดเดียวกันนี่แหละพี่น้อง เออเพิ่นคัดมาสองสูตร แต่ว่าคัดมาอย่างละสี่ สี่ชุด สี่ชุดห้าชุดนะ เอา มาดูมาดูจับคู่จับเมื่อกี้นี่อ่าชุดสามตัวเนาะห้าแปดหกแล้วก็ห้าแปดสาม จับคู่ก็จะมีหกแปด หกหนึ่ง หกสาม แปดหนึ่ง แปดสามศูนย์ห้าสองห้าห้าหกห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อของเจเงียน อ่ะใครรออยู่ อย่าลืมกดแชร์เลยพี่น้องแล้วสิว่าเห็นลงไว้แต่อ่าลงไว้ ลงไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะเดี๋ยวหอดมือมาถามหาอีกเอาแคปภาพ นะ เจ๊เงียนนะคะนี่ บางทีก็มาด้วยกันเลยทั้งบนทั้งล่าง นี่ชุดสามตัวนะคะฟันไปที่ห้าแปดหกแล้วก็ห้าแปดสามสองสองชุด อ่าอันนี้ก็เลยขีดเส้นใต้ไว้อ่าหกแปดแปดหกนี่แหละแปดสามสามแปดไปกลับน้ำพี่น้อง อ่าเห็นบอกของเจเงียนนะคะเด้อนี่เจเงียนนะ หลังออกนี่แหละหนึ่งศูนย์เนี่ยเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้เลย อ่าพอดีเพิ่งมีเวลาทำคลิป นะ เอาแบ่งปันเด้อพี่น้องเด้อ นะ ผู้ใดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ อ่าเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น เป็นของวันศุกร์ ที่เจ็ดนะกุมภาพันธ์นะคะ ศุกร์ที่เจ็ดเด้อนี่ของเจเงียน เอาแคปภาพ หกแปดหกหนึ่งหกสามแปดหนึ่งแปดสาม ศูนย์ห้าพี่น้อง สองห้าห้าหกห้าเจ็ด อ่าเอาแคปหนึ่ง สองสาม แชะไป เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ อ่า อ่าจะท้ายคลิปแล้วผู้ใดที่ติดตามว่าจะติดตามตัวเดียวของพ่อหมอดูก็พิจารณาเลยนะคะหรือว่าใครจะตามของเจ๊เหงียน ลงให้แล้ว อ่า เดี๋ยวสิว่าเออคือบ่เห็นอ่า เห็นแล้วก็ต้องกดไลค์กดแชร์ไว้นะ อ่าก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ ให้เฮงๆปังๆทุกท่านอ่า ให้เฮงๆมันๆอ่าสัปดาห์นี้นะใครที่จะตามหมอดูกับเจเงียน ให้เฮงให้ปังทุกท่านนะสำหรับ คลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ